ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
เมตรตอนนี้จะหา3อันเจอป่ะ ไม่เจอ3 ทุ่มมีอะไรครับพี่
ลงมาแล้วนะคะ
คูปองมาแล้วคูปองมาแล้ว ทุกอย่างจะลดเพิ่มอีก เพื่อนๆกดคูปองเลย
ตอนนี้กดคูปองเลยนะเรามีทั้งเสื้อผ้ามีรองเท้าวีอิงด้วยนะวันนี้นี่สวยมาก
แนะนำให้ซื้อรองเท้ากับไดร์เป่าผมนะคะ
ใครที่เล็งอะไรไว้กดจ่ายเลยนะคะลดทุกอย่างเลยนะ
สีมันจ้าเสเหลือเกิน รองเท้าวีอิงวันนี้มีมาหลายสีด้วย
เก็บคูปองก่อนนะคะ
3 ทุ่มแล้วเก็บคูปองซื้อกันเร็ว ซื้อกันเร็ว
เสี่ยว
คือต้องบอกว่ายี่ห้อเนี้ย
สรุปของเสี่ยวมี่ให้นิดนึง 10,000 แอมป์
คุณไม่ต้องห่วงเลย10,000 มิลลิแอมนี่ก็คือใช้ได้แบบพอประมาณเลยนะคืออันเล็กพกพากำลังดีแล้วก็ที่สำคัญนะครับพอเป็นยี่ห้อที่ดังแบบนี้นะครับก็เรื่องแอมเนี่ย
ใช่ รับประกันศูนย์ไทยด้วยนะ
แอมเต็มแน่นอนไม่ต้องห่วงแล้วก็คู่รักมิตรแท้ใช่รับประกันศูนย์ไทยด้วย นี่เป็นยี่ห้อที่ไม่ได้ no name นะหลายคนรู้จักกันอยู่แล้วก็คือทนทานมีประกันรับประกันสีสวยถ้ามองมาสวยผมอยากเห็นสีนี้มากเลยเพราะว่าผมจะยึดทั้งสองสีดูแลการติดสติ๊กเกอร์อย่างนี้แล้วก็
เป็นเจ้าของ Apple
ต่อไปแล้วแหละไอ้ที่กำลังจะยึดอยู่
S
찰리. 아니 찰리
ชาลีชอบคิตตี้มากๆ
name 스티커 헬로키티. 아니 이거
เอาชาลีแปะอันนี้ด้วยแปะอันนี้ด้วยของชาลี
그 뭐지 한국 다이소 에서 막 해 왔어요.
พี่อันนี้สวยมากอ่ะ
สวยเนาะมันสมราคาเนาะ
อ๋อกามินบอกว่ากามินทำสติกเกอร์นี้มาจากเกาหลีนะคะที่ไดโซ
ว้าว มาขาย power bank ก่อนวันนี้ 1,000 เท่าไหร่นะครับ
หนึ่งวันนี้นะคะราคา 2,790 ลดเหลือแค่ 1,290 ลด 54% เลย
54% ลดเยอะมากนะ
10,000 แอมป์นะคะตัวนี้
10,000 มิลลิแอมนะครับ
คือของเสี่ยวมี่อ่ะเขา
คนละผมอยู่ไหนวะ
ชาร์จไวแล้วก็รับประกันศูนย์ไทยด้วยนะคะ
จอแตกๆบ้าง
찰리. โอ้โหสีสวยมาก
ช่องชาร์จ 2 พอร์ตนะคะ ตัวนี้สามารถชาร์จ MacBook ได้เลยนะ แท็บเล็ต MacBook คือมันแรงใช่
คือแรงชาร์จเร็วด้วยนะคือผมชอบอ่ะเนี่ยมันสวยอ่ะมันดูแบบพกพาได้สวยจริงๆ
ปกติ10,000 แอมป์มันจะใหญ่กว่านี้ใช่ไหมน้องแอม
10,000 มิลลิแอมเต็มคืออาจจะไม่ได้ใหญ่กว่านี้มากหรอกแต่คือว่าก็คือว่าอันนี้เต็มแน่นอนแอมเต็มเพราะว่ายี่ห้อเขามีรับประกันอยู่แล้วแล้วก็คือ
จะใหญ่กว่านี้ใช่ไหม แต่อันนี้มันอันกระจัดรัดใช่
10,000 มิลลิแอมเต็มใช้ได้แบบว่าโทรศัพท์ถ้าเครื่องวันนี้ก็ได้รอบ 2-3 รอบอยู่อ่ะก็ดีเลยมาก็ power bank ตัวนี้ใครที่อยากได้ของมียี่ห้อที่แบบว่า
พรีเมียมใช้ดีใช่
ทนทานแล้วก็คือเกรดงานดีสวยดูดิดูหรูหรามากเลยพี่ซัน
ใช่ สวยดี
เล็บล้างไม่ออกนะครับขออภัยด้วยนะครับผมไม่รู้จะใช้อะไรล้างนะครับยาย้อมผม
สวยจริง
แอลกอฮอล์ออกไหม
ไม่ออกครับผมลองในตัวล้างเครื่องยนต์ก็ออกแล้วไม่ออกเขาบอกให้ใช้น้ำยาดัดผมล้างแต่ว่าไม่มี
ใช่
เขาไม่ใช่ใครหน้าเจเปิลนี่แหละบอก ตัวนี้ชาร์จเข้านะครับถึงจะจอคุณจะแตกไปเละเทะมากมายก็ยังชาร์จเข้าอยู่ น่าสงสารมากเลยนะครับโทรศัพท์ผมเนี่ย จอแตกไปหมดแล้ว สวยสวยสวยถ้าสีนี้ก็คือสวยเลย power bank สีนี้ น่ารักมากเลยสวย
สวยมาก
ดูดีมากเลยนะฮะใครที่กำลังหา power bank ที่ว่าคุณภาพ
ๆนี่สีสวยจริงนี่ทูทูสี
ดีแน่นอน รับประกัน
สวยสวยจริงๆ
อะไรของเขาเหรอ
ของดี
นี่อะไรเหรอ
Power bank เท่าไรค่ะ
เออ
ทำไมคุณเปิ้ลถึงรู้มาว่าไม่ใช่ power bank น้ำยาดัดผมแล้วมันออกครับ
เออเพจบอกไปถามในเพจแม่มดมาบอกมา
เพจบอกแต่เป็นเรื่องจริงเรื่องจริงหลายคนบอกว่าน้ำยาดัดผมล้างไอ้ยาย้อมผมออก
โอ้
โอ้โหอะไรโอ้โห
โหสวยจริง
ทำไงเนี่ยลูกค้าบอกให้คืนอันนึงติดสติกเกอร์เรียบร้อยแล้ว
อ้อนเร็วอ้อนเร็ว
นั้นขายก่อนขายก่อน
ซื้ออันนึงเดี๋ยวซื้ออันนึง
เออ
ขออนุญาตซื้ออันนึง
ซื้อนะคะทุกคนใจตังด้วยนะคะขอบคุณที่ช่วยซื้อนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนที่ช่วยซื้ออุดหนุนมากนะครับ
ขอลูกค้าขายใดไปตั้ง500อันมาให้คืนเออ
ให้หมดเลยไหมขอหมดเลยได้ไหม
ขอขายใดไปตั้ง500อันจะมาขอคืนอีก
ไม่ลูกค้าน่ารักเดี๋ยวลูกค้าก็ตีกันพอดี คือก็ขอบคุณนะลูกค้าก็บอกก็จ้างมึงมาแล้วไงไม่ใช่ก็คือขอบคุณลูกค้ามากเราก็จะพยายามเป็นมิจฉาชีพให้น้อยที่สุดนะ น่ารักน่ารัก เอาใดมาใช้ power bank ก็ดีหูฟังก็ดีดีหมด ผมบอกวันนี้ป๋ามากเลย
เกิดไม่ชัดเลย
มามีอะไรอีก
อ้าวนี่
เอาวนหน่อยค่ะมีคนอยากได้
อ้าวสามตัว 300น้องแน็ก
3 ตัว300 ตกตัวละ100
อ้าว
บาท
ใส่ให้ดูด้วย
one
ไม่รู้จะใส่ชั้นที่เท่าไหร่แล้วตอนนี้
세 개
300 บาท
300바
ตกอันละ100 100
100
100 บาท
ไม่แพง
ไม่แพงจริงๆอันนี้
สวยด้วย 3 ชิ้น100คือใครคืออาจจะเลือกลายได้ป่ะอันสั้นไม่ได้เหมือนกันเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้มันคล้าลายค่ะ เซ็ตเรียบร้อย ตัวนี้เป็นผ้าแบบโปร่งๆใส่สบายๆนะคะตัวนี้เป็นของไทยนะคะ
이거 진짜 싸니까 그 뭐 지 세 개
อ้อมโชว์ลายนี้หน่อยว่า
อ้าวเขาบอกยังไม่ขายกระเป๋าเลย
세트 구 매 해
เดี๋ยวกระเป๋าค่อยขาย
เดี๋ยวขาย
보 시면 좋을 것 같 고 그리고 이거 바지 지금 이거 저는 이 뭐지 바지 고무줄이 있거든요.
กระเป๋าปิดท้ายนะคะ
이 고무줄 있는 게 훨씬 더 편해요.
เข้าใจ
เข้าใจ Okay, you say.
ขายาว2ตัว318บาทนะคะขาลายนะคะแต่ขาสั้น
แปลเลยไม่เข้าใจ
3ตัว300นะ
กามินบอกว่าราคามันดีมากราคาถูกมากนะคะให้ซื้อเป็นเซตไปเลยทีละสามตัว
이 고 무줄이 잡혀 있 는
สวยมาก
แล้วก็ตัวขายาวอะค่ะก็เนี่ยกามินบอกกามินลองใส่ตัวที่มันมียางรัดตรง
데
มันมีกระเป๋าด้วยนะมันมีกระเป๋าด้วยนะ
ข้อเท้าใช่ไหมกามินบอกว่าใส่แบบนี้สบายมาก
ผ้าดีมากสบาย
สบายสบาย
ยัง
มาก
ผ้าดีผ้าดี
อุตส่าห์มีกระเป๋า
ราคาดีสบายทุกคนสวย
รีบกดเลยนะคะรีบจ่ายเงินนะทุกคน
มีเสื้อด้วยนะลองไปกดดูด้วยนะคะมันมีเสื้อเข้าชุดกันเนาะ
วันนี้มีเสื้อหลายแบบนะมีทั้งเสื้ออันนี้แล้วก
ใช็่
มียิ่งเสื้อยืดอันนี้ดูสบายสบายมากเลยที่เราใส่กันอยู่ตอนนี้คือผมใส่แล้วมันรู้สึกสบายมาก วันนี้มาตกถ้าเพื่อนๆซื้อหลายตัวมันตกตัวละ100 กว่าบาทเองใครก็เลือกสีตามเพื่อนๆได้เลยนะ
150 อ้าวตอนนี้เหลือกระเป๋าแล้วใช่ปะไปกระเป๋าได้เลยเนาะ
กระเป๋า
ได้
มาเรามาวนๆของกัน
อ่ะ งั้นเดี๋ยวขายกระเป๋าหน่อยนึงค่ะ
กระเป๋า
อ่ะกระเป๋าสักหน่อย
아니 블랙 컬러도 있었네.
กระเป๋านี้ต้องบอกว่าล้อลื่นมาก
ขอดูราคา
กระเป๋า 잠깐만 잠 깐만.
แต่แบรนด์ดีว่าได้เท่าไหร่
오케이. 까 빠오.
นี่ กามินเนี่ยเอากลับไปจริงๆนะครับที่เกาหลีอะอยู่
한국에서 가져왔어요.
한국에 가져간 캐리어만 한 지금 4개 되는 것 같아요. <laughs> 여기서 판매한 거, 찰리 것까지 다.
เอาแบบ carry on ไปด้วยไม่ใช่
แต่ผมบอกเลยว่าผมไม่ได้ช่วยยกให้หรอกนะ ผมให้ยกเองตั้งแต่ที่บ้านนะบอกเฮ้ยยกกระเป๋าใส่รถ
일 단 까파, 너무 이쁘다. 이거 실버 컬러 너무 이쁜데요? 컬러 너무 이쁘고요. 그리고 일 단은 캐리어는 가볍고 많이 들어가야 제일 좋은 거예요.
หมี หมี หมี
그리고 톤탄.
ดีครับ
왜냐면 다들 아시다시피 다 이게 캐리어 막 공항에 서 막 던지고 이렇게 하잖아요.
ใกล้ตายแล้วนะครับ ไปสวรรค์นะ
일단은
ยังยัง
ครับ
튼튼해야 되고 많이 들어갈 수 있게, 많이 들어갈 수 있어야 되고 그리고 가벼워야 됩니다.
พี่หมี
근데 이거는 그게 다 적합해 요.
หมีบอกเรียกวันละนิดก็สุขใจแล้ว
กลายเป็นว่าใบนี้ก็คือแข็งแรงทนทานแล้วก็มีครบที่อยากได้เวลาเดินทางอะไรอย่างเงี้ยออกเดินทางนะคะ
พี่หมี
오케이.
ไอ้ยาน่ารักไงน่ารักพี่มิ้วสิครับใกล้ตายแล้วนะครับไปสวรรค์นะครับ
น่ารั ก
พี่หมีน่ารักจริงๆขึ้นเลยขึ้นไปกินไอ้หล่อหล่อป่ะ
น่ารัก
น่ารักป่ะ
น่ารัก
เออไม่เอาไปเลี้ยงอ่ะ ไม่เอาไปเลี้ยงอ่ะ
아울리앙이야?
ไม่เอาไปเลี้ยงอ่ะ
เอา
아울리앙?
ไปนู่นเหรอ
챙겨가세요.
หมีน่ารักมากๆนะครับผม
미는 입이 제일 귀여워요.
เอาโดแล้วเนี่ย
여기가 제일 귀여워요.
ลิปสติกอ้อม
กามินบอกว่าส่วนเนี่ยส่วนอย่างที่กามิ
โดลิปอยู่
อ่ะ
นบีบเนี่ยน่ารักที่สุดของหมี
ใช่เหรอเห็นปกติบีบไข่มันไม่ใช่เหรออ๋อไม่ใช่น่ารักอุ้มมันเด็กเลยโอ้ยดูมันนั่นแหละหม
จริงๆน่ารัก
ี
อ้อมเอาอันนี้ไปเก็บให้
หมี
ทุกคนอันนี้ 캐리어 กระเป๋าเท่าไหร่คะ
อ๋อ
เท่าไหร่คะกระเป๋า
เออสักครู่นะคะ
นี่ all same อันนี้ different.
เหมือนกันไหม อ่ะ
The design different.
ไม่เหมือน
아니, very slow.
มีหลายรุ่นสวย
Same? 아니, 이거.
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ